สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่นี่สาวอุดรคนโก้มาแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ปลอดภัยดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกกัน FC ที่ให้ความเป็นห่วงพี่นี่เนาะ พี่นี่การเที่ยวแบบสนุกเลยจ้า ไปเที่ยวก็ต้องเที่ยวค่ะ กลับมาก็ต้องทำงานเหมือนเดิม ตอนนี้กำลังรดน้ำหญ้าอยู่ค่ะ ประมาณ 30 นาทีพี่นี่ก็แล้วค่ะ แล้วก็พี่นี่ก็สิไปปลูกต้นอันถั่วบราซิลอีกที่เขาบ่เกิด พี่นี่สิไปตัดมาแล้วก็มาลงดินอีกเนาะ มันเกิดอยู่ค่ะ มันเกิดอยู่ พี่นี่ก็ดีใจว่ามันเกิด แต่ว่าก็เกิดยากยาก ต้องน้ำให้ถึงค่ะ พี่น้องค่ะ จ้า พี่นี่ไปเที่ยวมา พี่นี่ได้หยังมาแหน่ อันที่หนึ่งค่ะ ได้ความสุข สอง ได้ไปเที่ยวหม่องที่เฮาบ่เคยเห็น ได้ไปสัมผัสกับคนเชียงคาน กับจังหวัดเลย ไปเบิ่งวิถีชีวิตของเขาค่ะ กับข้าวกับน้ำกะพอกินได้อยู่ แต่ว่าอยู่โรงแรมใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่โรงแรมใหญ่ๆ อาหารเค็ม พี่นี่ล่ะบ่มีความสิเว้าเลย เค็มแบบว่าแก้ไม่ได้ อยู่โรงแรมที่พี่นี่ไปพักเนาะ พี่นี่ลืมสั่งเขาว่าอย่าเฮ็ดเค็ม บัดนี้คิดว่าโรงแรมคิดว่ามันสิเฮ็ดแบบรสชาติปานกลางบ่เค็ม ก็มีน้ำปลาน้ำหยังมานำอยู่ เขาเอาน้ำพริกน้ำปลามาให้ แต่ไม่สามารถจะใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็พี่นี่ไปกินอยู่หนองคายค่ะ อยู่หนองคาย อยู่นำแพค่ะพี่น้อง อยู่แพแหมจ้ะ แพที่เขาเอาไว้กลาง ข้างแม่น้ำโขงที่เฮาลงไปกินนั่นแหมจ้ะ อาหารก็พอใช้ได้อยู่ แต่ว่าเป็นหยังเขาคือเอาข้าวที่บ่มีคุณภาพมาเสิร์ฟเฮา นี่ล่ะร้านอาหาร บ่ฮู้คือกัน ร้านอาหารใหญ่ๆ ก็คือกัน เป็นหยังจั่งเอาข้าวที่บ่มีคุณภาพ ที่ราคาถูกที่สุดนะคะ เอามาเสิร์ฟ พี่นี่เอาช้อนมาใส่เลาะจมูกนี่ รู้สึกเลยว่ามันสาบ เบิดความรู้สึก หมดความรู้สึกทันที แต่ว่าก็บ่ทุกร้าน แต่ว่าเกือบทุกร้านที่ใช้ข้าวที่บ่มีคุณภาพมาเสิร์ฟเฮา กับข้าวก็แพงแล้วค่ะ บ่แม่นว่าถูกๆ เด้ เกือบทุกที่ที่ใช้ข้าวที่มีกลิ่นแหมค่ะ กลิ่นสาบๆ จ้ะ นั่นล่ะ พี่นี่เสียความรู้สึกหลายๆ ก็เลยอยากมาบอกความในใจให้ FC ได้ยิน สิเป็นคือพี่นี่บ่ ผู้กินข้าวอยู่นอกบ้าน จ้ะ กับข้าวก็แพงแล้ว ข้าวก็ยังบ่มีคุณภาพอีกค่ะ พี่นีก็เลยมีความในใจมาเว้าสู่ฟังค่ะพี่น้องค่ะ มื้อวานนี้ วานไปย่างอยู่หนองคายเนาะ พี่นี ตอนแฟนพี่นีเพิ่นไปกินกาแฟ พี่นีก็เลยย่างเล่นได้กระเป๋าใบนี้แหละจ้ะ ไม่ใช่หนังนะ มันเป็นของมาตรฐานปานกลางค่ะ มันใส่กระเป๋ายาวได้ ยาวได้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ กระเป๋าตังใส่ยาวได้ นี่ พี่นีบ่อยากเปลี่ยนกระเป๋า เพราะว่ากระเป๋าของพี่นีนั่น แฟนซื้อมาให้จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ชื่อทอมมี่ค่ะ มันเป็นของแท้เนาะ พี่นีก็บ่อยากเปลี่ยน เอาใส่เนาะ ใส่ได้ ใส่ได้แล้วใส่โทรศัพท์ ใส่กระดาษ ใส่หยังได้หลายอยู่จ้ะ นั่นล่ะ เวลาไปเที่ยวไปหยังมันก็สิบ่ได้แบบว่าเอากระเป๋าใบอื่น พี่นีกระเป๋าหลายหลายค่ะ พี่นีมักกระเป๋ากับรองเท้ากับเสื้อผ้านี่ ถือแบบนี้ก็ได้ สะพายข้างก็ได้ แล้วก็มีกระเป๋ารูดข้างๆ เนี่ยงามๆ ค่ะพี่น้อง แต่ว่าผู้อื่นสิมักคือพี่นีบ่ พี่นีมักแบบสไตล์แบบเป็นตัวของตัวเองเนาะ นี่ กระเป๋าสีนี้ของพี่นีมีสามใบ ใบใหญ่ใบหนึ่ง ใบนี้ใบหนึ่ง กับใบน้อยอีก ใบแปะๆ น่ะ อันหนึ่ง เวลาไปเบิ่งหมอลำไปหยัง เฮาก็เอาใบน้อยๆ ค่ะ จ้ะ มื้อวานพี่นี บ่แม่นมื้อวาน มื้ออยู่เชียงคานค่ะพี่น้อง พี่นีได้หมอนหน่วยน้อยมา นี่ เขียนว่าเชียงคาน ได้มาสี่ใบ ใบละ 30 บาท ถ้าซื้อมีนุ่นพร้อมก็สิ 100 กว่าบาท 120 แต่ว่าพี่นีบ่เอา เพราะพี่นีมีนุ่นอยู่เนาะ นี่ ได้มาสี่ใบค่ะ เอามานั่ง บ่ได้เอามาหมุนหัวดอกจ้ะ นี่ใบหนึ่ง แล้วก็นี่ใบหนึ่ง แล้วก็สีฟ้าใบหนึ่ง แต่ว่าสีม่วงได้สองใบค่ะ มันหาบ่ได้เนาะ นี่ พี่นีได้ใบหนึ่ง เขียนว่าเชียงคานอยู่ตรงนี้ เขียนว่านิยมไทยเชียงคานค่ะ นี่ เลือกได้สี่ใบค่ะ ได้เอามานั่ง พี่นีหาอยู่แล้ว พี่นีก็เลยได้มากะยัดนุ่นมื้อวานนี้ แล้วก็เอามาใส่ตอนนี้เลยค่ะ <coughs> โอ้ย พี่นีมาเว้า อยากมาเว้าเรื่องความในใจ ที่น้องสาวเพิ่นเล่าสู่ฟัง แล้วพี่นีอยากมาแชร์ประสบการณ์ค่ะพี่น้อง คือเรื่องมีอยู่ว่า น้องคนไทยค่ะ เพิ่นผัดมักเรื่องนั้นเนาะค่ะเนาะ เรื่องบนเตียงอิหยังประมาณซี้ เพิ่นมักค่ะ แล้วบัดทีนี้พี่นีก็ไป พากันไปดิสโกเทคกับลาว ลาวก็มีรถของเขา ลาวก็มีรถของลาว พี่นีก็มีรถของพี่นีเนาะ การไปเที่ยวดิสโกเทคนี่ ก็พากันดื่มอิหยังแหน่จักหน่อยเนาะ อยู่สวิตเซอร์แลนด์จ้ะ พี่นีก็ดื่ม เบียร์ขวดหนึ่งนี่ได้เบิดคืนค่ะ บ่เกินสองขวดเด้ ของพี่นีขวดน้อยเด้ ของเขานี่สิประมาณสี่ ห้า หก เพราะว่าเขามักดื่ม บ่ได้นินทาเขาเด้ เว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง เว้าแชร์ประสบการณ์ หลังจากที่เลิกจากดิสโกเทค บางคนก็ได้ผู้ชายกลับบ้านเนาะ คนไทย บางคนก็บ่ได้เนาะ พูดถึง เพราะว่าโสดทั้งคู่ พี่นีก็โสด ลาวก็โสดเด้ ลาวกำลังหย่ากับสามี พี่นีก็กำลังหย่ากับสามี พี่นีก็เลยไปเที่ยวเนาะ อันนี้คือมาแชร์ประสบการณ์ให้เอฟซีได้ยินได้ฟัง เพื่อว่าเป็นอุทาหรณ์เนาะพี่น้องค่ะ น้องคนนั้นเพิ่นออกจากเธคมา บัดนี้มีผู้ชายสี่คน ขอขึ้นรถกับลาวเมือบ้าน ลาวก็เลยโอเค ลาวคิดว่าเป็นเรื่องสนุกเนาะ แล้วบัดนี้บ่ทันถึงบ้านเด้ค่ะ น้องคนนั้นก็เลยจอดรถ เด็กน้อยสี่คนอายุบ่เกิน 25 ปี ทุกคนน่ะนะ ก็เลยขอมีเรื่องเพศสัมพันธ์กับลาว กับหมู่ของพี่นีเนาะ รุมเลยค่ะ ผู้นั้นเสียบ ผู้นี้เสียบ ผู้นั้นเสียบ ผู้นี้เสียบ เขามาเว้าสู่พี่นีฟังเนาะ อันนางคนนั้นเนาะ แล้วบัดทีนี้เขาเว้าแล้วเขาก็ม่วนเด้เลย แต่ว่าพี่นีบ่ม่วนเด้ พี่นีคิดว่าตาย ตาย จนว่ามันตายแล้วว่าซั่น หมู่ว่า หมู่รุ่นน้องของพี่นีน่ะ คิดว่าตายแล้ว ว่าแม่นไฟ ผู้นั้นเสียบ ผู้นี้เสียบ พี่น้องก็ข่มขืนตั๊วนั่นจ้ะ แล้วบัดนี้ แกก็เลยมาเว้าสู่พี่นีฟัง พี่นีก็เลยว่าตายดีแล้วนะที่เขาบ่ฆ่าถิ่ม เขาย้านที่ว่าเฮาไปแจ้งความอิหยังประมาณจั่งซี้ แต่ว่าเด็กน้อยก็บรรลุนิติภาวะเบิดซุคนแล้วล่ะ แต่ว่ากำลังคึกคะนองนะจ๊ะ เด็กน้อยสี่คน จ้า พี่นีได้มาเล่าประสบการณ์ให้เอฟซีทุกๆคนได้ตระหนักให้ดีๆ ว่าเอาคนขึ้นรถนี่ อยู่เมืองนอกเด้ พูดถึงอยู่สวิตเซอร์แลนด์เด้จ้ะ สิเป็นเด็กที่กำลังคึกคะนองนั่นล่ะจ้ะ นั่นล่ะ พี่นีก็ได้มาเล่าประสบการณ์ชีวิตของเพื่อน แต่ว่าเพิ่นก็เล่าสู่พี่นีฟัง แล้วพี่นีอยากมาแชร์ประสบการณ์ซื่อๆดอกจ้า ก็บ่ได้ออกชื่อออกเสียงลาวดอก เป็นหมู่น้องฮักค่ะ โอเคค่ะ พี่นีเมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ข่มขืนภาษาฝรั่งเศสว่า violer violer จ้า สวัสดีจ้ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อพี่น้อง พี่นีสาวอุดรคนโก้ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ